สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามา มาทำการทดลองนะครับ ทดลองปลูก ปลูกมัน มันแก้ว สีแดงนะครับ ใน ในถุง กระสอบนะครับ เป็นเป็นโปรเจกต์ทดลองนะครับ วันนี้เราเราทดลองปลูกดูว่า หลังจากเราเอาลงใส่ถุงแบบนี้ปุ๊บ อ่ามันจะ มีหัวหรือไม่นะครับ ส่วนประกอบในการปลูกในถุงนี้ก็จะเป็นดิน แกบดำนะครับ แกบดำผสมปุ๋ยคอก กับปุ๋ยเคมีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นำกระสอบเก่านะครับที่ ที่เราเหลือจากการใช้งานนะครับ เอามาทดลองปลูกดู น่าจะเกือบเกือบยี่สิบกว่ากระสอบนะครับ จุดประสงค์ก็คือจะจะเอาต้นต้นพันธุ์ของมันนะครับ แต่เราก็ลองลองดูว่า เราปลูกในกระสอบนี้มันจะเป็นมีหัวหรือไม่นะครับ ถ้าโปรเจกต์ลองในกระสอบแล้วมีหัวผ่านนะครับ มันก็ อาจจะปรับเปลี่ยน ลงมาปลูกนี้ครับ เพราะว่ามันจะดูแลง่าย ควบคุมง่ายนะครับ เรื่องระบบการใส่ปุ๋ย แล้วก็ การควบคุมหญ้านะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะมีจอมซนสองตัวนะครับ มาช่วยในการทดลองอยู่บ้านสวนของเรานะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต ผลงาน เป็นระยะนะครับ ว่ามันจะผ่านหรือไม่นะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ